นี่จ้า
ถ้ามันต้องจำเราไม่ได้
อืม ทีมแจกอันนี้ทีมให้กำลังใจนะ อ่ะมาแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ถ้าซาลาเปารอสักครู่ค่ะอันนี้อันนี้เป็นมันโถซาลาเปายังไม่ได้นึ่ง จ้ะแต่มันโถจะเป็นรสหวานก็อร่อยอยู่นะคะ
อันนี้คืออะไรนะเรื่อง
มันโถค่ะ
อ๋อมัน
แต่แต่ซาลาเปารอสักครู่ซาลาเปายังไม่ได้นึ่งซาลาเปาสีขาว
นี่คือมันโถเราค่ะข้ามมัน
จ้ะ เอาเอาได้แล้วค่ะเอาได้แล้วค่ะ เอาได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ
ยายอยากได้เหรอ
ร้าน
ซาลาเปา
อยากได้ซาลาเปา
อ๋อ
มันไม่ใช่คืออะไร
ร้านคิดตั้งนะครับการค้าแล้วก็คุณตุ่นแล้วก็คุณเรียนเปี่ยมพิภากร
ได้ได้จ้ะได้จ้ะ
แล้วก็คุณพิกุล
มันโถค่ะแต่ว่าซาลาเปายังมีแต่ว่ารอรอรออีกรอบนึงมาอีกรอบนึง
คุณแจ้งนะครับ โตประดาน เพราะฉะนั้นก็ยอดเงิน สี่พันหกร้อยสิบ บาท
นี่น่ารักมากเลยค่ะอ้าวอันนี้ค่ะ อะไรดักค่ะได้ค่ะไม่ต้องอ่าซาลาเปามาแล้ว
ซาลาเปา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ซาลาเปาก็มาแล้วจ้าร้อนๆจ้า อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้ที่
อ๋อยังไม่ได้ที่
เขาเขาต้องรู้เวลาข้างในมันจะแข็งไง
รอไม่เป็นไร
ลมมันแรงแก๊สมันไม่ขึ้น
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น อันนี้พาไปด้วย เนี่ย อันนี้ค่ะคุณรสคุณคุณรสลินนะคะ ตะโกผู้ อันนี้คุณนัชนันตะโกผู้นะคะทีมงานแจก รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็กินรออยู่ค่ะ
รอเป่าดิค่ะ
ลองลองถ่ายสวนกันลูกไอ้ฝั่งนี้รอด้วยกินด้วย ฝั่งนู้นทีมงานค่ะทีมงาน นี่นะคะน่ารักมากเลยมีแฟนคลับรอซาลาเปากันอยู่นะคะตอนนี้ ขอบคุณนะคะมาแล้วจ้าได้แล้วจ้า ร้อนๆเลยจ้า
ได้ไหมเนี่ยรอนาน
ได้อ่ะแม็กก็แม็กแม็กแม็ก อ่ะเดี๋ยวก่อนทางไหนมาก่อน
ซึ่งซึ่งหรือเปล่ารอนานแล้ว
เอา เอาอ่ะอ่ะอ่ะให้เขาก่อนเขาเขาบอกเขารอนานแล้วเนาะ จ้ะ ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งอ่ะไปค่ะ อ่านี่ไปแล้วนะจ๊ะดุนเจ้า อ่ะอ่ะให้ให้ให้เด็กก่อนอ่ะไปเขาบอกเขาบอกรอนานแล้วอ่ะให้คุณยาย
ใจขอสอง
อ่า
สองลูก เราก็รอ
อ่า
ลูก